คดีของแป้งนาโหนดที่เรากำลังตามตัวกันมาอยู่ ตอนนี้เนี่ยผ่านมาสองสัปดาห์แล้วนะครับยังไม่สามารถจับตัวแป้งนาโหนดได้เลย ลูกน้องคนอื่นๆเนี่ยตำรวจสามารถรวบตัวได้หมดแล้ว และมีการตามหลักฐานต่างๆ ตามไปยังจุดต่างๆ มามากมาย ล่าสุดมีความคืบหน้าก็คือไปเจอรถเก๋งสีดำคันที่ขับนำหน้าถูกจอดทิ้งไว้ที่พัทลุงครับ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบรถเก๋งสีดำที่ถูกจอดทิ้งไว้ที่ใต้ถุนบ้านร้าง ในพื้นที่ตำบลตำนานอำเภอเมืองพัทลุงนะครับ พบว่าเป็นบ้านของนางปราณีอายุ หกสิบเจ็ด ปี เป็นชาวบ้านในพื้นที่ครับ นางปราณีเจ้าของบ้านก็บอกว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ นานๆเนี่ยจะมีคนเข้ามาสักครั้งหนึ่งแต่บริเวณรอบๆบ้านเนี่ยก็จะมีญาติๆที่เอาวัวมาเลี้ยงเอาวัวมาล่ามเอาไว้ กระทั่งล่าสุดเนี่ยญาติมาเห็นค่ะว่ามีรถจอดอยู่ แล้วเห็นเป็นรถเก๋งสงสัยว่าน่าจะเป็นคันเดียวกันกับที่เห็นในข่าวของแป้งนาโหนด ก็เลยโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบครับ
นี่แบบกูมันวิ่งไปเลยกันแหละ จูเลย
ส่วนในฟีฟ่าเขามีด้วยอ่ะ
กูไม่ตายอยู่ ถ้าตู้ที่เสียโอ้ เป็นหน่วยโลกอะไม่ใจไม่ดีหน้าแสดงมันเอามาอะไร
ซึ่งปลาตรงข้ามบ้านข้างๆมากเลยคือแบบเจอได้สังเกต
ก็ทำงานความหวังมือก็กลัว
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่ารถคันดังกล่าวมีผ้ายางคลุมเอาไว้นะครับ และติดป้ายทะเบียนปลอมด้วย
ค่ะ
ผู้ครอบครองรถคันนี้เป็นชายชาวอำเภอเมืองสงขลา แต่ว่าไม่ได้เจอหลักฐานหรือว่าเอกสารใดๆในรถเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เลยเข้าเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ รวมถึงเก็บลายนิ้วมือ เพื่อจะนำไปประกอบสำนวนคดีกันต่อไปครับ